Okay, let's go. Okay, let's go.
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ Big Day ครับจัดส่งกันลูกค้าเจ้าเดียวนะครับกับ3รายการรัวๆนะครับวันนี้ก็มีครบชุดเลยครับรถไถ L4018 SP พร้อม โรตารี่นะครับแล้วก็ผานพรวนเป็นรถเดิมๆนะครับเกรด A นะครับคันแรกสไลด์เล็กนะครับมาคันที่2ครับ ก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับขึ้นรถเกี่ยวนะครับ
Okay, let's go.
เทรลเลอร์นะครับเป็นเทรลเลอร์มือ2นะครับวันนี้ออก3คันรัวๆครับขนส่งของเรานะครับแล้วก็คันที่3ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถเกี่ยวนะครับ คูโบต้า DC 70G Plus นะครับ นี่ลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อครับเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับไปไม่ไกลไม่ไกล ครับที่อำเภอท่าคันโทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้นะครับ
Okay, let's go.
จ่ายครบจบนะครับกับเรานะครับตัวนี้เป็นเงินสดนะครับนี่ซื้อแบบนี้นะครับงบแบบนี้นะครับไม่ถึงล้านครับนี่รับเงินก้อนนะครับเรียบร้อยนะครับเราพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยกับทีมสไลด์ของเราเองนะครับวันนี้ออกกันนะครับ Big Day นะครับส่งกันทั้งหมด3รายการนะครับกับรถอีก1
Okay, let's go.
2รถ3คัน4คันกับรถเทรลเลอร์นะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับติดต่อหาเราได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวผมพาไปทำคลิปนะครับบรรยากาศการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับไปชมกันเลยครับ
Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go.
ตอนนี้ก็กำลังข้ามมาที่ ฝั่งของอำเภอท่าคันโทแล้วนะครับ
Okay, let's go.
ระหว่างอำเภอวังสามหมอนะครับกับอำเภอท่าคันโทก็จะมี ลำน้ำลำปาวนะครับเส้นนี้กั้นกันไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ข้ามเข้ามาเขตกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศนะครับให้กับ เพื่อนๆทำคลิปให้กับเพื่อนๆ FC ได้ ชมกันนะครับเผื่อใครที่ต้องการซื้อรถนะครับ อยากดูรีวิวนะครับเครดิตการส่งการขายของร้านเรานะครับ มีที่เดียวนะครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับของเราจะไม่มีสาขาที่อื่นนะครับถ้าที่อื่นใช้คำว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับตรงนั้นก็คือมิจฉาชีพนะครับของเรานะครับก็จะมีอยู่ที่เดียวที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
Okay, let's go.
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับบ้านท่าคันโท
Okay, let's go.
ตำบลท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็ อยู่ในเขตอำเภอท่าคันโทเลยนะครับ ทีมงานขนส่งแล้วก็กำลังจะเลี้ยวนะครับ เข้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
Okay, let's go.
สไลด์ใหญ่ก็กำลังตามมา ถึงแล้วนะครับเตรียมตัวเอา รถลงนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถเกี่ยว
Okay, let's go.
เตรียมลงให้ลูกค้าแล้วครับ สวยๆครับกำลังลงนะครับคันที่หนึ่งนะครับ
Okay, let's go.
หนารถสไลด์พ่อเด้อ ไปเลย พ่อ
Okay, let's go.
เดินหน้ามา ระวังหางเด้อไป
Okay, let's go.
บีบแต่บีบแต่ บีบแต่ปีกปีกน้ำ บีบแต่บีบแต่ปีกปีกสามเทีย ปีกปีกสามเทีย ไปเข้าไป เอาไปพุ่นจอดมองรถซาเล้งอยู่พุ่น โอเคพอแล้ว
Okay, let's go.
ว้าว ของครับรถเกี่ยว ลงแล้ว
Okay, let's go.
ไถ693 ชั่วโมงนะครับ
Okay, let's go.
พร้อมกับรถเกี่ยวมือสองครับ ปีนี้นะครับเอามาลุย ทั้งลากทั้งเกี่ยวเลยนะฮะ มาแล้วครับรถเกี่ยว
Okay, let's go.